สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ หลังเกมลอสแอนเจลิส Lakers นะ วันนี้ก็มาสายนิดนึงนะครับ วันนี้ติด YBL นะครับ ภาคบาส YBL ไป 9 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาเก็บเกมนี้ต่ออีก 2 ชั่วโมง แล้วก็นั่งทำสรุปนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่โอเคแหละ เราตอนเช้าเราก็อัปเดตเพจเป็นปกตินะ แต่ว่าพอมาดูdetail ของเกมเนี่ย ผมกุมหัวเลยนะ ผมพยายามจะเคลียร์ความรู้สึกว่าผมรู้ผลก่อนแล้วก็นั่งดู เฮ้ย ปีนี้มันสนุกจริงนะ มันกลับมาดูบาสอย่างมีความสุขในรอบหลายปีนะ เปิดเกมมาเนี่ย Lakers กับ Phoenix Suns น่ะแลกกันสนุกเลย แลกกันสูสี จนมาชุด 2 ของ quarter แรก Phoenix Suns เขาเจาะเกมรับ Lakers ได้ดีกว่า เขาดึงเดวิสออกจากแป้นแล้วก็ข้ามสวิงบอลจ่ายบอลแบบโอ้โหสวิงจนโซน Lakers ระเบิดอะตอนนั้นน่ะทั้งดันก็ยิง 3 แต้มมา beal ก็ยิง 3 แต้มมาบูเกอร์ก็ยิง 3 แต้มมา KD ก็ยิงมา จบ quarter แรก Phoenix Suns นำไปก่อน 38-23 ผมก็มองแล้วว่า โอ้โห มันหนักเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ แล้วก็ quarter ที่ 2 เปิดมาต้น quarter 2 ความแม่นของ Phoenix Suns ก็ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เขานำไกลที่สุดของเกมนี้ที่ 22 คะแนน ผมยกธงขาวแล้ว <laughs> ผมคิดว่า 22 คะแนนเนี่ยก็ไม่รอดนะ สุดท้ายเนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers ก็มีการปรับรายละเอียดในเกมรับเล็กๆ น้อยๆ จนไล่ตีตื้นมา แล้วก็จบ quarter 3 จาก 22 คะแนน ลดช่องว่างมาเหลือ 52-61 ช่องว่าง 9 คะแนนยังมีลุ้นนะครับ เข้าสู่ quarter ที่ 3 Lakers ก็ยังเล่นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ AD เล่นดี Austin Reaves เล่นได้โดดเด่น เกมรับแล้วก็สวนกลับ เริ่มแพ็กเกมรับได้ ลดการประสานงานของ Phoenix Suns จากตาม 22 คะแนน Lakers ไล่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 จนพลิกแซง quarter ที่ 3 กลับมานำ 87-85 และเข้าสู่ quarter ที่ 4 Lakers นำเป็นชุดนำแบบชุดเดียวเลย แล้วก็โอ้โหผลัดกันเล่นดีช่วยกันเล่นดีทุกคนเลย ไม่ต้องคือลุงเจมส์ก็มีบทบาทนะ แต่คนอื่นก็มีบทบาทรอบๆไปด้วย สุดท้ายแล้ว Lakers ชนะไปด้วยสกอร์ 123-116 นะ เป็นการเปิดฤดูกาลและชนะ 2 ครั้งติด ครั้งแรก นับตั้งแต่นู้นย้อนไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว 12-13 ปียุคสมัยโคบี้ได้แชมป์กับฟิลแจ็กสันนู่นน่ะ ทีมหนึ่งจะเปิดฤดูกาลและชนะ 2 นัดติด ก็เป็นเกมที่ชื่นมื่นนะครับ สถิติที่น่าสนใจหลังเกม ผมขอโฟกัสนิดเดียวเล็กๆนะ การ rebound บอลวันนี้ Lakers ได้ 37 Suns 34 assist พอๆกัน Lakers 33 Suns 35 turnover อีกเกมหนึ่งแล้ว Lakers turnover น้อยกว่า turnover 12 ครั้ง Suns 16 ครั้ง แล้วก็ วันนี้แต้มวงใน Lakers ได้มากกว่า 50 คะแนนซัน 46 คะแนน second chance อาจจะซันได้ 10 Lakers ได้ 4 ก็ว่ากันไปแต่ fast break Lakers ดีกว่าได้ไป 28 คะแนน ส่วนซันได้ 21 คะแนน ไปดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างวันนี้อาจจะงอกประเด็นเพิ่มไปหน่อยนะ ประเด็นแรกนะจ๊ะ ก็ต้องพูดถึง ผมพูดจริงนะ นี่คือหนึ่งเกมที่รู้สึกว่า ถ้าเราดู Lakers ทุกทีมเดียวแบบมาอย่างยาวนานหมายถึงว่าดูแบบดูทุกเกมเท่าที่จะเป็นไปได้ดูทุกเกมแหละในแบบช่วงหลังที่ทำมาเนี่ย ถ้าย้อนไปสัก 3-4 ปีไม่ 3-4 ปีมัน 8 ปี 9 ปี อาจจะ 10 ปีอะทศวรรษนี้หลังจากยุคสมัยโคบี้อะการตามหลัง 22 คะแนน ผมคิดว่า ไม่เคยมีหวังเลยนะ ยิ่งยุคเอาแค่ยุคสมัยเอางี้อะตัดง่ายๆ ตั้งแต่เลบรอนมา การตาม 22 คะแนนแล้วกลับมาชนะเนี่ย นึกไม่ออกเลย แต่ว่าวันนี้พอตาม 22 คะแนนเนี่ยเขาก็มีการปรับหมาก คือใน detail ของเกมเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าช่วงแรกเนี่ย Phoenix Suns เนี่ยเขาพยายามจะดึง anthonydavis มาเล่นบอลสูง ให้ใต้ห่วงมันเปิด แล้วพอเขาข้ามเดวิสผ่านเนี่ยข้างล่างมันจะต้อง rotate มาช่วยซ้อนเพราะเดวิสมันหลุดจากใต้แป้นนะคนอื่นต้องมาช่วยซ้อน แล้วมันก็เกิดที่ว่างเขาก็สวิงออกตาม corner ตามปีก แล้วพวกเหล่ามือปืนของ Phoenix Suns เขาทำงานได้ดี ยิงทะลุหมดเลย เกมรับเนี้ยเป็นเกมรับที่เกมก่อนเขาใช้ แต่พอมาใช้เกมนี้มันไม่ work พักครึ่ง โค้ชเจเจลิชดิตก็มีการพูดคุยใน locker room เนี่ย AD เขาเล่าให้ฟังนะ บอกว่าเจเจเขายอมรับว่าแผนที่เขาคิดมาเนี่ยมันไม่ work มันตามหลัง 22 คะแนน มันต้องมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย พอถ้าเราเห็นว่าหลังจากเขาแก้เกมอ่ะก่อนหน้านี้ช่วงแรกที่โดน run อ่ะ AD จะลอยสูงไปตามสกรีนหมด แต่พอเขาปรับเกมอ่ะเขาจะเอา AD คือมีอยู่ช่วงหนึ่ง AD ปักใต้แป้นเหมือนกัน คนอื่นหมุนก็โดนยิง แต่เหมือนว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาเวลาเขา AD ขึ้นมาเรียกสกรีนเขาจะสวิตช์ได้ก็สวิตช์เลย ให้ไม่เสียตำแหน่งมากนัก และข้างหลังเดี๋ยว rotate กัน ให้มันเคลื่อนไปเยอะมันมีการปรับ detail ในเกมรับประมาณ 2 ถึง 3 4 ครั้งในเกมจนลงตัว จน Phoenix Suns เนี่ยเริ่มจะต่อเกมไม่ติด จุดที่สังเกตที่ง่ายที่สุดเนี่ย quarter แรก Phoenix Suns assist 15 ครั้ง การ assist 15 ครั้งเนี่ยคือจ่ายเพื่อนยิงสวยๆเนี่ยแปลว่าการประสานงานของ Phoenix Suns เนี่ยมันลงตัวมากๆ Lakers เกมรับ กดดันอะไรไม่ได้เลย แต่พอเขาปรับเกมรับ 3-4 รอบเนี่ยมีการขึ้นไป double team บ้าง เปลี่ยนสวิตช์บ้าง มีการปักเดวิดไว้ใต้แป้นบ้าง โอ้โห มีการเปลี่ยนเกมรับหลายแบบมาก ซึ่งมันมีจุดที่มัน work แล้วมันกลายเป็นว่า Phoenix Suns เนี่ย การประสานงานการข้ามไปเพื่อให้คนมาลุมและดีดออกเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น เขาแก้เกมตรงนี้ได้ การ assist ของ Phoenix Suns จาก quarter แรก 15 ครั้ง มันถูกลดมาเป็น 6 ครั้ง 7 ครั้ง 7 ครั้ง เท่ากับว่าเขาตัดการประสานงานของ Phoenix Suns ได้ การแบบเล่นเข้ากันเนี่ยมันลดลงเกมรับของริชดิตเนี่ยมันใช้ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอเกมรับแน่นเนี่ยเขาเล่น transition สวนกลับได้แต้ม แล้วก็แผนก็มีหลายแผนที่แบบ run ได้หลายแบบ Austin Reaves ยังพูดเลยบอกว่าเขารู้นะว่าเจเจริชดิตเป็นผู้เล่นที่ดี แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นโค้ชที่ดีขนาดนี้ นั่นหมายความว่าโค้ชหน้าใหม่อย่างเจเจริชดิตได้พิสูจน์จากการตาม 22 คะแนนพลิกกลับมาชนะโค้ชอดีตแชมป์ งานนี้ก็ถือว่าได้รับเครดิตไปพอสมควรนะสำหรับเจเจริชดิต Man of the Match ในเกมนี้นะครับ ในประเด็นที่ 2 เนี่ย คุณเลือกใคร ผมเชื่อว่าเลือกไม่เหมือนกัน แต่ถ้าต้องเลือกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นท่านผอ. anthonydavis นะครับ เขามี 35 คะแนน 8 rebound แล้วก็ 4 assist มี 1 steal มี 2 block field goal 61% เดวิสณจุดนี้กลายเป็นผมคิดว่าเขาเป็นหัวใจของทีมแล้วกัน เป็นแกนกลางสำคัญของทีมเลย ผมมองว่าตอนนี้เดวิสสำคัญกว่าเรบอน เพราะว่าเป็นคนที่คอยช่วยซ้อนเกมรับด้วยอายุเขาด้วย ด้วยรูปร่างด้วยขนาดด้วยความพิเศษของเจ้าตัว เกมรับเดวิสในช่วงหลังที่ผ่านมาเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันแล้ว เขายอดเยี่ยมมากๆ ทุกคนรู้อยู่แล้ว เกมรุกพอหลุดไปที่ใต้แป้น1-1 เอาเขาไม่อยู่ เปอร์เซ็นต์สูงมาก แล้วก็ 3 คะแนนวันนี้รู้ว่าเกมไม่เป็นจังหวะเป็นใจตามตลอดทั้งเกม เขาก็ไม่ดีดออกมายิง เขารู้ว่า Phoenix Suns วงในไม่แข็ง เกมนี้เขาไม่ยิง 3 แต้มเลย เขาเจาะใน Phoenix Suns อย่างเดียว อันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนไปตาม นี่คือหนึ่งสิ่งที่ส่วนตัวลึกๆไม่ได้พูดก็คือ เวลาเดวิดยิง 3 แต้มในสมัยก่อน มันดูน่ารำคาญ มันดูแบบ ยิงไหมวะ ข้างในก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เกมนี้ คุณทำถูกละ คุณไม่ยิง คุณรู้ว่าในได้เปรียบ คุณก็เล่นข้างใน ซึ่งเดวิดเขาก็ให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมนะ เขามองว่าการที่เขาเล่นได้ดีเนี่ย มันมาจากการที่เพื่อนเล่นได้ดีด้วย และเพื่อนเนี่ยก็เปิดป้อนบอลให้เขาถูกที่ถูกทาง มันเป็นการเล่นดีทั้งองคาพยพ และเขาเนี่ยก็เหมือนได้ช็อตที่ได้ประสิทธิภาพทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเล่นได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น ส่วนเจ้าตัวเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ เป็น คนแรกนะตั้งแต่ยุคโคบี้นะที่เปิดฤดูกาลมาทำระดับ 30 คะแนนได้ 2 เกมติด ฤดูกาลนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยเดวิดสำคัญสุดหัวใจนะจ๊ะ ประเด็นที่ 3 เนี่ย ผมถามให้คุณ ผมถามให้คุณตอบคำถามผมนะ คนอเมริกาคนขาว อเมริกาคนขาว ที่เล่นได้ยอดเยี่ยม มันคือใคร เขาคือใครอเมริกาคนขาวที่เล่นได้ยอดเยี่ยม คอมเมนต์บอกผมที อาจจะมีคารูโซคิดไวๆ อาจจะมีผมนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ช่วยบอกทีคนขาวแท้ๆที่เล่นได้ดี แต่ว่าวันนี้คนขาวคนอเมริกาที่เล่นได้ดีเนี่ยอยู่ที่ Lakers 2คนพร้อมกัน คนแรกเนี่ยนั่นคือ Austin Reaves ในใจนึงเนี่ยอยากให้ Austin Reaves เป็น Man of the Match ด้วยนะ เขาเป็นคนที่กระชากโมเมนตัมกลับมา แล้วก็การเอาชนะ devinbooker ลูกไขว้หลังไป layup ติดตามาก การยิง 3 แต้มช็อตติดติดกันที่ลดจาก 20 แต้มเหลือเลขหลัก 10 แต้ม ก็สำคัญ ท้ายเกมยิงปิดเกมก็ทำได้ดี การ assist ให้เดวิดก็ยอดเยี่ยม ผมมองว่า รีฟโคตรเก่งเลยอะแบบ คือการที่แบบนี่คือความรู้สึกที่แบบคนอื่นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะ หมายถึงว่าการที่เราเป็นแฟนของทีมอะแล้วเราเห็นใครคนนึงอะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆอะจนเขาเบ่งบานอะมันจะรู้สึกเหมือน เขาเป็นคนในครอบครัวเขาเป็นลูกเป็นหลานที่แบบทำได้แล้วอะวันนี้มันคือลีฟมันเก่งแบบ คือมันยากที่จะเป็น all-star นะอยู่ในบทบาททีมนี้แต่คิดว่าเขาควรอยู่ในแบบ 15-20 คนที่เป็น all-star อันนี้คือคิดเอาเองนะด้วยความแบบเป็นติ่งแฟนนะ Austin Reaves วันนี้มี 26 คะแนน มี 8 assist มี 3 steal มี 1 บล็อก มี 4 rebound field goal 66% 3 แต้ม 71% ยิงลงไป 5 ลูก love มาก ๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าลีฟเป็นคนขาวหนึ่งคนที่เก่งที่สุดในอเมริกา คุณคิดว่าใครเก่งกว่าลีฟคอมเมนต์มาผมนึกไม่ออกผมตอนนี้ความติ่งมันกินสมองผมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดาวตันคเนกวันนี้มี 8 คะแนนลงมาช่วงสำคัญสำคัญ ช่วงแต้มตามๆเขายิง 3 แต้มสำคัญได้ แล้วก็ ผม love เด็กคนนี้มาก นี่คือ rookie ที่ ผมเชียร์ Lakers ผมรู้สึกว่า rookie ที่ให้ความรู้สึกอย่างนี้คนสุดท้ายคือคูชมาจริงๆ พวกอินแกมพวกอะไรเงี้ยมันเป็น top draft เนื้อะมันก็ได้โอกาสเยอะ แต่ว่าเนี่ยคือคนที่ได้โอกาสน้อยแล้วทำได้ คนที่มันก่อนหน้านี้ที่ทำได้ก็คือคูสมาซึ่งผมมองว่าบางทีเนี่ยคเนก ประสิทธิภาพสูงกว่าคูสมาด้วยซ้ำผม love คเนกมาก ๆ อันนี้คือความชอบโดยส่วนตัวด้วยซ้ำสำหรับประเด็นที่ 3 นะ ประเด็นที่ 4 นะครับ ผมเห็นบางคนเนี่ยบอกหุ้ย Lakers ไม่เสริมทีมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าจุดหนึ่งที่ Lakers ไม่ต้องเสริมอ่ะเพราะปีที่แล้วเขาเสริมมาแล้วแต่ไม่ได้ใช้ ประเด็นที่ 4 เนี่ยผมชอบเกฟวินเซนต์กับแจ็คสันเฮมากๆ ผมรู้สึกว่าในช่วง quarter ที่ 3 ตอนท้ายที่เรา run กลับมานำ Phoenix Suns ได้ ช่วงเวลาเนี้ยผมรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนน่าจะมีความรู้สึกเดียวกันคือ รำคาญดีโลอะรู้สึกว่าเกมรับก็ทำไม่ได้เกมรุกก็ไม่เด่น ไม่มีอะไรแบบเด่นเลย แต่กลายเป็นว่าการมีเกฟวินเซนต์ในบางจังหวะ ช่วงเวลาที่ดีโลเขาตื้อๆ มีเกฟวินเซนต์มาครองบอลเหนียวๆทำเกมให้เสถียรเกมนิ่งๆ และแบบเปิดว่างเมื่อไหร่ลูกสามแต้มสำคัญที่ยิงขึ้นนำอ่ะ ไอ้ลูกแบบนี้ Lakers ทำไม่ค่อยได้ แต่พอมีเกฟแล้วเกฟทำได้ วันนี้เกฟวินเซนต์เนี่ยมี 5 คะแนน แต้มไม่เยอะนะ 5 คะแนน 3 steal 2 rebound ไม่มี assist เลยด้วยซ้ำแต่รู้สึกอุ่นใจ คือตอนช่วงที่เกฟลงคู่ดีโลอ่ะพอมันเป็นการ์ดคู่กันน่ะผมรู้สึกว่าไซส์อาจจะเสียเปรียบนะ แต่เกฟเขาเป็นสายเล่นเกมรับ และเขาเชื่อมเกมต่อเกม นี่แหละคือเกฟวินเซนต์ที่ผมคิดว่าปีที่แล้วผมจะได้ดู แต่เขาโดน นางพยาบาลสอยตัวไป แต่ว่าปีนี้พอมาเล่นจริงเนี่ย นี่คือ sixth man ของผม หมายถึงว่าตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ที่ลงมาประคับประคองทำให้บอล Lakers วงนอกมันนิ่งทำให้แบบจังหวะตื้อๆ มีคนยิง 3 แต้ม ผมมองว่าที่ Lakers ไม่เสริมเนี่ยโอเคแล้ว ถ้ามันมีเกฟในร่างนี้ผมว่าใช้ได้ แล้วก็แจ็คสันเฮ ช่วงเวลาเดียวกัน มันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากดูแจ็คสันเฮเป็นเซนเตอร์ และมีเดวิดเป็นฟอร์เวิร์ดและมีเลบอน ช่วงนั้นเนี่ยสามคนนี้เป็นตัวใหญ่ และมีดีโลกับมีเกฟเป็นตัวเล็กอยู่ข้างหน้า 3 คนนี้สลับตัวประกบกันได้หมดเลย เพราะว่าเกฟ คือตัวแจ็คสันเฮตัวเดวิดตัวเลบอนอ่ะเขาป้องกันพวก forward ได้หมดอยู่แล้ว เขาพร้อม switch ป้องกัน forward center switch ได้หมดเลย ตอนนั้นเนี่ยเกมรับโคตรมัน แล้วรู้สึกว่าบางคนเนี่ยข้ามผ่านเดวิดมาเดี๋ยวแจ็คสันเฮเนี่ยโดดไปเก็บให้ ผมรู้สึกว่า แจ็คสันเฮปีนี้ก็เป็นแจ็คสันเฮที่ผมอยากเห็นตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ปีที่แล้วเนี่ย เราใช้เขาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เรียกว่าไม่สามารถดึงศักยภาพนี้ออกมาได้ แต่ว่าวันนี้เขาทำได้ยอดเยี่ยม เขามี 6 คะแนน มี 4 assist มี 1 steal แล้วก็มี 6 บล็อก ผมชอบแจ็คสันเฮนะครับ ลุงเจมส์ของเราเนี่ย วันนี้นะผมอยากให้คุณสังเกตนิดนึงเขาเล่นประมาณ 34 นาที เขากดไป 21 คะแนน 8 assist แล้วก็มี 4 rebound ซึ่งลุงเจมส์เนี่ยเขาได้ยิงทั้งหมด 13 ครั้ง ลุงเจมส์13 ลุย 12 ลีฟ 12 เดวิด 18 วันนี้ก็เป็น 1 วันนะ ที่ช่วงต้นเกมเนี่ยรู้สึกว่าลุงเจมส์เนี่ย จะให้น้องๆ run แล้วก็มีช่วงหนึ่งลุงเจมส์มา take เกม แบบที่เราเคยดู แต่พอเกมกลับมาสูสีกันละ ลุงเจมส์ก็ปล่อยให้ระบบ run อิสระมากๆ คือผมรู้สึกว่าใครไปแกะแผนเกมรุกของ Lakers ฤดูกาลนี้น่าจะเหนื่อยนะ เพราะดูมันมีหลากหลายมาก มันมีลุยฮาชิมุระก็เล่นก็ได้ มันมีลีฟก็เล่นก็ได้ มันมีแผนของ AD ก็ได้ มันมีของดีโล มันมีของเรบอน มันไม่ได้มีแบบเดิมอ่ะ มิติเกมรุกมันหลากหลายและลื่นไหล และมันมีหลาย option ที่คุณเดาไม่ถูก เขาสามารถทำยังไงก็ได้ให้แบบทีมเราอะดึงตัวประกบไปแล้วก็สอดการจ่ายให้คนที่ว่างผม คือเกมรุก Lakers ปีนี้มันดีมาก มันลื่นไหลมาก แล้วผมรู้สึกว่าการที่เลบรอนไม่ต้องถือเยอะ ไม่ต้องแบกเยอะอะไรอย่างเงี้ย เห็นลุงล้มคว่ำล้มหงายไปจังหวะหนึ่งก็เป็นห่วงลุง รู้สึกว่าลุงเล่นประมาณนี้แหละ ไม่ต้องถือเยอะแล้วทีมลงตัว แล้วลุงก็เล่นดีด้วย ไม่ต้องฝืนด้วย ชอบบทบาทลุงในปีนี้นะ ผมเองนะ คุณชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ส่วน Phoenix Suns เนี่ย คนที่โดดเด่นผมมองว่าเป็น steal draft ได้เลยนะ นั่นคือไลอันดันนะ rookie ของทีมที่เป็น draft อันดับที่ 28 ในปีนี้นะครับ วันนี้ไลอันดันเนี่ยลงมา quarter แรกก็โดดเด่นมากๆ เขามี 9 คะแนน แล้วก็มี 3 rebound มี 1 assist ผมมองว่า rookie คนนี้น่าสนใจนะครับ มันมีสื่อบางสื่อเนี่ยเคยพูดถึงไลอันดันว่าน่าจะติด rookie first team ได้ ซึ่งผมยังไม่เห็นฟอร์ม แต่ว่าเห็นฟอร์มวันนี้แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ rookie คนนี้มัน draft มาแล้วมันเล่นได้เลย มันน่าสนใจนะครับ แล้วประเด็นต่อมาเนี่ยของ Phoenix Suns นะครับ ผมรู้สึกว่า Phoenix Suns เนี่ย ช่วงแรกเกมรุกเขาดีเขาเลย run ฉีกไปก่อน แต่เกมรับเนี่ยไม่ค่อยโชว์ให้เห็นเลย พอเป็น 3 ดาราแบรดลีย์บิลดูแรนต์บูเกอร์อย่างเงี้ยเกมรับไม่ได้ดีเท่าที่ควร พอ Lakers ปรับจังหวะตัวเองเจอเนี่ย เกมรับหยุดไม่อยู่เลย ไม่ว่า Lakers จะ run ด้วยแผนไหน Phoenix Suns โดนหมด วงในทั้งเกมโดน AD เผา วงนอกโดนลีฟเผา โดนระบบเผา อันนี้ก็เป็นความ เกมรับผมว่า Phoenix Suns ต้องดีกว่านี้นะ แล้วก็ 3 ดาราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น beal KD บูเกอร์ช่วงแรกที่ทีมนำผมรู้สึกว่าเกมมัน smooth ลื่นไหล มันช่วยกันเล่น มันแชร์กันเล่น แต่ว่าคุณลองไปจับสังเกตนะ ตอนที่ Lakers ไล่จี้ตูดมาเหลือแค่หลักเดียวอะเหลือแค่แบบ 2 การครอบครองอะไรเงี้ยเหลือแบบ 6 แต้ม 5 แต้มอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยสามประสานของ Phoenix Suns เนี่ยต่างคนต่างเล่นละ ต่างคนต่างอยากทำแต้มและดูแลนจะทำแต้ม บูเกอร์จะทำแต้มแบรดลีย์บิลจะทำแต้ม มันไม่ได้มีการเล่นแบบเกื้อหนุนกัน มันไม่ได้สอดประสานกันแล้ว ผมว่าจังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ ระเบิดอยู่พอสมควรเกมโมเมนตัมมันก็เป็น Phoenix Suns น่ะผมว่ามันน่าจะเป็นงานยากของ Phoenix Suns นะ เอาล่ะ นี่คือประเด็นทั้งหมดที่ผมเห็นในเกมนี้นะ อาจจะละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างก็แชร์กันนะครับ วันนี้ผมใส่เสื้อโคบี้ด้วยชอบมากครับ ใครสนใจก็ไปจัดได้ Hoop Life นะครับ เป็นคอลเลกชันที่ผมชอบสุดๆนะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่ชื่นมื่นนะ ไม่เคยตามเยอะขนาดนี้แล้วกลับมาชนะนานแล้วจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เป็นหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมหวังว่าใครเป็นแฟน Lakers ฤดูกาลนี้น่าจะมีความสุข วันนี้ลาแล้วครับ ขอโทษทุกคนด้วยที่มาช้านะครับ วันนี้ดูบาสประมาณ อยู่กับบาสประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับ ยมไปหมดแล้ว แต่ก็โอเค เกิดมาเพื่อดูบาสไม่เป็นไรครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย